ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ดูนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มด อืม ได้เดินอยู่ตลาดกองต้าแล้วดูสภาพตลาดกองต้าตอนนี้นะจ๊ะ ผู้สงสารนักท่องเที่ยวมากเลยจ้ะ ฝนฟ้าลมฝนมา คนอยากเที่ยวก็อยากเที่ยวฮะ ผู้คนน่าสงสารมากเลยฝน แต่ก็ไม่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ นักท่องเที่ยวเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ถนนคนเดินกาดกองต้านะจ๊ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้มาเดินอยู่ตลาดกาดกองต้า ก็เป็นส่วนหนึ่งในผู้ประสบภัยนะจ๊ะ ประสบภัยภัยฝนตก แต่ทุกคนก็ไม่ย่อหย่อน สามารถเดิน เพราะว่าเป็นถนนคนเดินกาดกองต้าเนาะไหนๆผู้ทุกคนเขาตั้งใจที่จะมาแล้วไง เจอฝนฟ้าก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวอีกต่อไป รวมทั้งสบายสบายสไตล์แจ๋มมดด้วย ให้ดูบริเวณ โดยรวมนะจ๊ะ สงสารพ่อค้าแม่ขายกันนะ แต่ละคน สภาพ ประสบภัยกับฝนฟ้า เพราะว่าเป็นหน้าของเขาแล้วเนาะ สบายสบายใจแต่มดก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดู ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะจ๊ะ <coughs> จะเดินเลาะดูกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคนอยู่ไม่ได้ก็ต้องเก็บ ตอนนี้สบายสบายใจแต่มันก็เดินไปเรื่อยๆ จะเดินให้ไปถึงสะพานรัชดาภิเษกเลยก็แล้วกัน เป็นไงมั่งจ๊ะ เจอพายุฝน <laughs> ถนนเปียกหมดเลย ดูสภาพ <laughs> ดูนะจ๊ะพี่น้อง สบายสบายสไตล์แจ๋มด จะให้ดูภาพบรรยากาศฝนตกตอน ตอนนี้จะประมาณ หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะจ๊ะ ผู้คนก็ยังลงมากันอยู่ ไม่ขาดสาย เพราะว่าไหนๆเขาก็เดินทางกันมาแล้วเนาะ
ไปไหนแล้วพี่
เดินเล่น ดูสภาพมืดเลยของสะพานรัชดา นี่ค่ะสภาพ ตรงตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้มาตรงที่ สะพานรัชดา ร้อยเจ็ดปีรัชดาภิเษกของลำปางนะจ๊ะ ดูสภาพซะก่อน ตอนนี้ดูไม่ได้นะคะ นักท่องเที่ยว มาเจอฝนฟ้า อย่างแรงเลยนะจ๊ะ ดูบรรยากาศค่ำคืนไปด้วยกัน ณ เวลานี้ อยู่กันไม่ได้แล้ว พ่อค้าแม่ขายบางคนก็พากันเก็บของกลับบ้านกันแล้ว น่าสงสารมากเลย ก็มันเป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าเป็นฤดูฝนของเขาแล้ว เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ตอนฝนตก ฟ้าร้องที่ อ่า ถนนคนเดินกาดกองต้าจังหวัดลำปางนะคะ สวัสดีค่ะ